ชายคนหนึ่งบนรถประจำทางเห็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจอย่างฉับพลัน คนงานกำลังซ่อมแซมถนน โดยการเจาะเป็นหลุมขนาดใหญ่ เท็ดดี้รู้สึกถึงลางสังหรณ์ไม่ดีอย่างฉับพลัน เพราะทุกครั้งที่ผ่านสะพานสูง100 เมตรนี้ เท็ดดี้รู้สึกได้ถึงการสั่นไหวของสะพานอย่างต่อเนื่อง โครงสร้างที่ห่วยแตกแบบนี้จะทนต่อการรื้อถอนและการเจาะแบบมั่วซั่วได้อย่างไร เขาหวังแค่ให้คนขับรถรีบเร่งความเร็วพ้นจากบริเวณอันตรายนี้ไปให้เร็วที่สุด ทว่าดันซวยซ้ำซ้อน เพราะมีปัญหาเล็กน้อยข้างหน้า รถบัสจึงถูกคนงานขวางไว้ เท็ดดี้รู้สึกหวาดกลัวอย่างบอกไม่ถูก ขณะนั้นเองก็มีลมพายุพัดกระหน่ำขึ้นมาอย่างฉับพลัน พัดจนคนงานมือเท้าไม่ถูก ความรู้สึกสะเทือนของสะพานก็ยิ่งชัดเจนขึ้น แต่คนงานกลับไม่รู้สึกตัวเลย อันตรายยังคงดำเนินต่อไปตัดถนนต่อไป นั่นคือรอยแตกเส้นสุดท้ายที่จะทำให้สะพานทั้งสะพานพังทลายลง ที่จะทำให้สะพานทั้งสะพานพังทลายลง เท็ดดี้เห็นภาพตรงหน้าก็รู้สึกไม่ดี เขาจึงรีบเรียกเพื่อนร่วมงานลงจากรถเพื่อหนี ตอนนี้ชิสุที่ตกใจกลัวจนทำอะไรไม่ถูก เลยไม่ได้ดูทางเลยตกลงไปข้างล่างสุด แล้วในวินาทีต่อมา โกลเด้นรีซีเวอร์เห็นแฟนสาวตายก็ยังไม่มีเวลาเสียใจ ก็ถูกพุดเดิ้ลลากไปอย่างแรง ส่วนคอกี้ที่เพิ่งเข้าห้องน้ำเสร็จในรถก็ไม่รู้เรื่องอะไรที่เกิดขึ้นข้างนอกเลย พอเดินออกมาปุ๊บก็เจอโลกแตกเลย แล้วสะพานก็ค่อยๆ แตกร้าวพังทลายลง คนทั้งหมดแตกตื่นวิ่งหนีตายกันอลหม่าน เดี๋ยวนี้สายตาสั้นอย่างศีรษะยังถูกชนจนแว่นหลุด เท็ดดี้วิ่งหนีตายสุดชีวิตกับแฟนสาวปอเมอเรเนียน แต่กลับถูกตัดขาดกลางทาง แต่กลับถูกตัดขาดกลางทาง สะพานยาว100 เมตรถูกตัดเป็นสองท่อน ตอนนี้เส้นทางรอดชีวิตเดียวที่เหลืออยู่ต้องเดินข้ามสะพานไปฝั่งตรงข้าม โดยใช้ราวเหล็กด้านล่างเท่านั้น ให้บอมเบย์เดินไปก่อน บอมเบย์ที่กลัวความสูงขาอ่อนเลย แต่ก็เดินข้ามไปได้ด้วยกำลังใจจากแฟน แต่สำหรับชิสุที่ทำแว่นหาย ก็ค่อนข้างลำบากหน่อย เพราะสายตาสั้นมาก ทุกอย่างเบลอไปหมดสำหรับเธอ เท็ดดี้ชี้ทางให้เธอจากด้านหลัง ปอมเมอเรเนียนยื่นมือช่วยเธอจากด้านหน้า ดูเหมือนจะสำเร็จแล้ว แล้วราวบันไดก็หักลงเพราะลมพายุ โชคดีที่ซีชีว่ายน้ำเป็น เธอกำลังจะว่ายน้ำช่วยตัวเอง แต่ว่า ตอนนี้บนสะพานเต็มไปด้วยอันตราย เท็ดดี้ก็เสียเส้นทางหนีตายไปด้วย สายเคเบิลขาดทำให้มีคนตายไปอีกหลายคนแบบไม่ทันตั้งตัว เมื่อสายเคเบิลทั้งหมดพังทลายลงทำให้ด้านหนึ่งถล่มลงมาส่งคนเดินถนนหลายคนตกลงทะเล ลุงหัวล้านกำลังจะโล่งใจที่ตัวเองมีแรงเยอะ แล้วรถบรรทุกน้ำมันก็คว่ำทำให้ยางมะตอยร้อนๆห่อหุ้มเขาไว้ โดยไม่มีที่หลบหนี เท็ดดี้เห็นว่าโกลเด้นยังมีชีวิตอยู่ พวกเขารวมตัวกันแล้วตัดสินใจกระโดดข้ามไปฝั่งตรงข้าม ในฐานะนักกีฬาอย่างเจ้าทองคำกระโดดขึ้นไปบนราวสะพานได้อย่างคล่องแคล่ว แต่เจ้าเท็ดดี้ที่อ่อนแอกลับใจเสีย ด้วยการให้กำลังใจจากเจ้าปอมเขาจึงต้องลองดู และพวกเขาก็ได้แต่ตาค้างมองสะพานด้านหลัง ที่พังทลายลงมาเป็นผุยผงเหมือนขนมปังกรอบ ทุกคนต่างแสดงวิธีการตายที่แตกต่างกันออกไป แต่เท็ดดี้กับโกลเด้นยังไม่พ้นจากอันตราย ราวที่พวกเขากำลังเกาะอยู่ก็โยกไปโยกมาเดี๋ยวก็อาจจะหักได้ จู่ๆรถบรรทุกด้านบนก็ถลายไปที่ขอบเหล็กเส้นข้างในก็ถล่มลงมาทันที เหล็กเส้นข้างในก็ถล่มลงมาทันที เจ เห็นพี่น้องตายต่อหน้าต่อตา เท็ดดี้ก็ตามมาด้วยความเศร้าโศกเช่นกัน เท็ดดี้ก็ตามมาด้วยความเศร้าโศกเช่นกัน ที่แท้ก็เท็ดดี้รู้สึกตัวล่วงหน้าถึงการเรียกของยมทูต เมื่อเห็นเหตุการณ์ตรงหน้าเหมือนกับในฝันแป๊บๆเขาก็รู้ว่าโศกนาฏกรรมในฝันกำลังจะกลายเป็นจริง จึงคลุ้มคลั่งอยู่บนรถขอร้องทุกคนให้รีบไป คุณพูดว่าอะไร สะพานจะถล่ม อะไรนะ อะไรนะ พวกเราจะตายหมด เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถ้าไม่รีบออกจากสะพานเดี๋ยวนี้พวกเราจะตายหมด เห็นไหมล่ะทุกคนไม่เชื่อที่ตัวเองพูด คนอื่นๆ ถึงจะไม่เชื่อแต่ก็ลงจากรถ และเพราะลงจากรถก่อน ทุกคนจึงมีโอกาสหนี ทุกคนจึงมีโอกาสหนี ตายจริง รีบถอนตัว ไม่ เท็ดดี้กลายเป็นผู้ช่วยชีวิตทุกคน แต่ทุกคนที่นี่ก็แค่รอดตายไปชั่วคราว เพราะแค่สถานที่ที่ยมทูตเคยเยือน ทุกคนที่นี่ก็ตกเป็นเป้าหมายของยมทูต มันจะไม่ปล่อยให้ใครรอดชีวิตออกไปแน่นอน